ธนาคารน้ำใต้ดินเกิดขึ้นจากแนวความคิดของพระนิเทศศาสนคุณหรือหลวงพ่อสมานสิริปัญโยประธานสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณได้ริเริ่มให้มีการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินขึ้นในพื้นที่ของภาคอีสานโดยใช้หลักการเติมน้ำลงไปกักเก็บในชั้นใต้ดินซึ่งเป็นการบริหารจัดการน้ำไว้ใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรและการอุปโภคบริโภครวมถึงแก้ปัญหาภัยแล้งได้เป็นอย่างดี ล่าสุดท่านพระครูสิริวีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดเจริญศรีสุขได้ผลักดันชุมชนบ้านโนนทองตำบลบ้านกอกอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิผุดไอเดียเข้าร่วมโครงการธนาคารน้ำใต้ดินโดยนายรัตนศักดิ์รัตนมณีหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการธนาคารน้ำใต้ดินสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณเข้ามาให้ความรู้พร้อมส่งเสริมให้ชาวบ้านร่วมกันจัดการธนาคารน้ำใต้ดินภายใต้ชื่อโครงการหนึ่งหลุมหนึ่งครัวเรือนเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเค็มและสามารถนำน้ำกลับมาใช้เป็นประโยชน์ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรดีขึ้น นายรัตนศักดิ์รัตนมณีกล่าวว่าทั้งหมดมุ่งหวังเพื่อที่จะให้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินและเป็นการเก็บน้ำจากผิวดินลงสู่ใต้ดินให้รวดเร็วขึ้นรวมทั้งเก็บน้ำไว้ใช้ในยามภาวะที่เกิดภัยแล้งและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังอยากให้ชาวบ้านใช้น้ำอย่างรู้คุณค่ามากที่สุด
ทั่วไปนะครับว่าเวลาทำประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยดูแลรักษานะครับแล้วก็ต้องลงให้ความรู้เพิ่มเติมว่าเมื่อเรามีน้ำใช้เยอะแล้วเนี่ยเราก็คงต้องมีการจัดการน้ำให้ balance กันไม่ใช่มีน้ำเยอะเราจะใช้เยอะไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะครับเราต้องมีการจัดเก็บและใช้น้ำให้เหมาะสมด้วยครับ
คาดว่าชุมชนจะเห็นความสำคัญของการกักเก็บน้ำผ่านโครงการธนาคารน้ำใต้ดินและเป็นต้นแบบให้ชุมชนอื่นๆต่อไป
สนับสนุนโดยสิริบัญชาเอทิลแอลกอฮอล์เจลคุณภาพที่คุณมั่นใจสิริบัญชา True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก